สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยถึงเรื่องวงการประกวดนางงามนะครับ ซึ่ง Miss Universe Thailand เขาก็จะจัดประกวด ทุกจังหวัด เหมือนกับ Miss Grand Thailand ก็ธีมเดียวกันเลย ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ แต่มันก็ทำให้ แต่ละจังหวัด ก็จะมีปัญหานะในการทำ ทั้ง Miss Grand ทั้ง Miss Universe เพราะว่าสปอนเซอร์มันก็จะมีกลุ่มเดียวแหละครับในแต่ละจังหวัดเนี่ย มันไม่มีสปอนเซอร์เยอะแยะมากมายหรอก การหาสปอนเซอร์ก็ต้องแย่งชิง กัน ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าดี ก็จะเป็นการสร้าง เป็นเวทีให้กับคนนั่นแหละ เด็กๆนะ มีเวทีมากขึ้นเยอะขึ้น แต่ที่มันไม่ดีก็คือว่ามันเป็นการ แบ่งแยกมันเป็นการ แข่งขันมันเป็นการโจมตี กันไปกันมานะครับ มันก็เลยไม่สนุกเลย เพราะว่าถ้าเคยไป ประกวด Miss Universe แล้วก็ไม่สามารถจะมากวด Miss Grand ได้อันนี้คุณณวัฒน์เขาตั้งเป้าไว้ ครับแต่ Miss Universe เขาก็บอกว่าเขาเปิด open ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่เจ้าของกับเจ้าของมีปัญหากัน คนที่ได้ลิขสิทธิ์ Miss Grand Thailand ก็ มีปัญหากับคุณณวัฒน์ณวัฒน์ก็เป็นคนเจ้าของลิขสิทธิ์ มิสไม่ใช่เลยคนที่ได้ลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand คุณปุ้ยอะไรเนี่ยก็มีปัญหากับคุณณวัฒน์เพราะคุณณวัฒน์ก็เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ Miss Grand Thailand ส่วน Miss Universe นะครับคุณอะไรนั่นแหละชื่ออะไรก็ไม่รู้ที่เป็นเจ้าของที่ไปเทคโอเวอร์มา ผมจำชื่อไม่ได้ก็มีปัญหากับคุณณวัฒน์เช่นกันคุณณวัฒน์เขาเป็นเจ้าของ Miss Grand International นะครับมันก็เลยไม่ค่อยสนุกเลย แล้วก็ที่เป็นเรื่องเป็นข่าวครั้งก่อนนู้นก็คือว่า คุณณวัฒน์มาประกาศว่า จะไม่ต่อสัญญาอิงฟ้าให้กับคุณทรายมาดามฟิน ซึ่งเป็นเจ้าแม่อยู่พิษณุโลกเนี่ยครับ ไม่ต่อสัญญา เพราะว่าหมดสัญญาพอดีและคุณทรายมาดามฟินก็จะมาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand จังหวัดพิษณุโลก นะ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังตอนหลัง ว่าคุณทรายไม่สมควร ที่จะมาทำ Miss Universe Thailand จังหวัดพิษณุโลกนะผมมีเหตุผลของผม กรณีเดียวกันนะครับก็คือคุณพิมรี่พาย คุณปุ้ยเขาก็มาพูดถึงไปแบบพูดไปพูดมาพูดอะไรไม่รู้กรพาไปหรือไงไม่รู้แล้วก็ได้ข่าวสารมาไม่ดีเพราะว่ามีลูกน้องมีทีมงานบอกว่าพิมรี่พายเขาจะมาซื้อลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand จังหวัดไหนก็ไม่รู้นะไม่รู้จังหวัดไหน แต่ไม่ใช่คุณทรายคุณพิมรี่พาย โอ้ เสียงดังจริงไอ้กาตัวนี้เนี่ยมันอยู่ข้างหลังมันมากินน้ำมันมาทุกวัน ครับ มันก็ พิมรี่พาย คือคุณปุ้ยเนี่ยก็ได้ข่าวมาได้ข่าวที่ไม่กองครับ คือมีทีมงานบอกว่าไอ้คุณพิมรี่พายก็จะมา ประทำนะมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์จังหวัดไหนก็ไม่รู้มาคุณปุ้ยก็เผลอพลั้งปากพูดไปถึงพิมรี่พายพูดไปถึงเจ้าแม่ออนไลน์เบอร์ต้นๆ ของประเทศก็พูดว่าเตรียมถือลิขสิทธิ์ ของจังหวัดรอรุ้นว่าจะปิดดีลได้ไหมอะไรทำนองนี้ปรากฏว่า คุณพิมรี่พายก็เต้น เต้นแล้วก็ออกมาโวยวายนะครับ ว่า พิมพ์ไม่รู้เรื่องครับ ไม่รู้เรื่องครับคือทำธุรกิจแบบนี้แย่นะ เอาไปเขียนข่าวไปเขียนทำนองแย่นะขอประทานโทษถ้ามันไม่ใช่ ถ้ามันใช่ ก็ไม่มีใครเคยมาพูดกับกูเลย เอาไปพูดเพื่อเรียกกระแสทำธุรกิจแบบนี้มันไม่มืออาชีพนะคะ ฉันไม่ใช่แม่ค้ากระจอกนะ ฉันไม่ใช่แม่ค้าอวดรวย แค่เงินลงทุนในพอร์ตเยอะมากนะคะนี่แหละอวดรวยแล้วพิมรี่พาย แต่ถ้ามาดีลนางงามแล้วดีลกระจอก ไปโพสต์หน้าเพจว่ามีการลงทุนแต่ไม่มีการติดต่อมา สระเอหอหีบ ไม่รู้คำว่าเฮียหรืออะไรไม่รู้นะเฮียแต่เขาบอก สระเอหอหีบแล้วก็มีบวกบวกบวกนะคะ ที่ออกมาพูดนี่ก็บอกว่าไม่มีการดีลไม่มีการติดต่อพิมพ์ไม่ได้พาดพิงใคร พิมพ์มีหุ้นเยอะเข้าใจเรื่องการ คอแรกกันดีพิมพ์ชี้แจงในมุมของพิมพ์ซึ่งทำไมต้องมาพูดต้องพูดเพราะว่าการทำธุรกิจของพิมพ์ถ้ามีเจ้าอื่นอยากร่วมงานกับพิมพ์แต่พอเห็นมีอันนี้พิมพ์ก็ต้องพูด เพราะเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิด เราจะมานั่งเสียเวลากับคนโพสต์มั่วได้ยังไง ก็ต้องออกมาบอกว่ามันไม่ถูกนะคะเดี๋ยวผู้ประกอบการท่านอื่นจะเข้าใจผิดนะคะ ฉันไม่ได้มานั่งเติมเน็ต19 บาทแล้วมาโพสต์มั่วซั่วฉันทำธุรกิจ ฉันทำแบบมีแผนมีหลักการไม่ใช่ โพสต์แล้วก็ออกมาขอโทษ แก้ตัวมันไม่ใช่พิมพ์ไม่เคยพูดซ้ำซากนะพูดครั้งเดียวจบ เธอก็บอกว่าติดต่อเธอยากหน่อย แต่ก็ไม่เกินความสามารถคนที่มีอิทธิพลในวงการ พิมพ์เป็นคนอ่อนน้อมกับผู้ใหญ่พอที่จะกล้าบอกว่าถ้ามาดิวจะไม่เป็นแบบนี้เลย บริษัทพิมรี่พายมีพนักงานประจำ 2,000 คนมีบริษัทในเครือ 10 บริษัท เพราะงั้นพิมพ์พอจะมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจนะคะ นี่แหละครับคือการอวดร่ำอวดรวยนะพิมพ์ ที่บอกไม่ได้ออกตัวไม่ได้อวดร่ำอวดนี่แหละคือการอวดร่ำอวดรวยไม่ต้องไปบอก ไม่ต้องไปพูดเลยหรอก คนเขาก็รู้อยู่แล้ว ว่ามีลูกน้องกี่พันคน คนก็รู้อยู่แล้วมีกี่บริษัทอะไม่ต้องไปคุยโม้หรอก ก็พูดในประเด็นว่าไม่ได้เคยดีลในเรื่อง Miss Universe ประจำจังหวัดก็เท่านั้นก็จบ แล้วคุณปุ้ยเขาก็ออกมาแล้วเขาก็ไม่เชิงขอโทษนะเขาออกมาแล้ว ว่าไอ้คนที่มาบอกเขาอ่ะมันโทรมาขอโทษแล้วมันเข้าใจผิด เขาก็ชิวๆแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาพิมพ์เบอร์พิมรี่พายเขาจะดิวโดยตรงดิวส่วนตัว นะครับ กรณีพิมรี่พายกับมิสยูนิเวิร์ส กรณีทราย มาดามฟิน กับมิสยูนิเวิร์ส สำหรับผมนะ ในฐานะที่ผมมีประสบการณ์ด้านนี้ แต่ผมไม่มีประสบการณ์ด้านธุรกิจ เพราะทำธุรกิจอะไรก็เจ๊ง เจ๊ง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 ไม่เป็นท่า แต่มีประสบการณ์ ด้าน การประกวดนางงาม ผมเป็น PD คนแรกของจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิจิตร จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดตาก เป็น PD มิสแกรนด์คนแรกนะ ต้องจารึกไว้นะ โดยเฉพาะพิษโลกนะ พวกมึงก็ไม่เคยพูดถึงกูเลย นะ ไม่เคยเชิญกูไปเลย ก็ไม่เป็นไร เชิญก็ไม่ไป แต่เล่าให้ฟังว่าผมมีประสบการณ์ในด้านนี้ มาดามฟิน แต่ได้ข่าวรู้สึกว่าจะดิวตรงเลยนะดิวเห็นมีโพสต์เปิดนะว่า จะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ มิสยูนิเวิร์ส ไทยแลนด์จังหวัดพิษณุโลก แต่คุณพิมรี่พายไม่มีดิว แต่ผมอยากจะบอกให้ระดับคุณทรายมาดามฟิลนะมาดามฟินกับคุณพิมรี่พายนะไม่สมควรที่จะเป็น PD ประจำจังหวัด ไม่สมควรที่จะเป็นผู้อำนวยการ กองประกวดประจำจังหวัด คือพวกคุณแม่งสูงส่งแล้ว พวกคุณควรจะเป็น อะไรวะ อย่างพิมรี่พายอ่ะ หรือมาดามฟินควรจะไปซื้อลิขสิทธิ์อ่ะ จากคุณแอนหรือแอนนาเลยนะ เจ้าของลิขสิทธิ์มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์คนสองคนนี้คุณจะเป็น แบบปุ้ยอ่ะปุ้ยที่ได้ลิขสิทธิ์อ่ะ เข้าใจไหม มันระดับ นั้นไปแล้วอ่ะมันเป็นระดับจังหวัดทำไมผมก็ไม่เข้าใจให้เด็กๆเขาเป็นดีกว่าไหม ใช่ไหม หรือ เป็นเพื่อต้องการ เอาเด็กตัวเองให้ได้เป็น เบอร์หนึ่งประจำ กองประกวดอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า ในสัญญานะมิสแกรนด์ มิสยูนิเวิร์สไม่รู้แต่ในสัญญามิสแกรนด์นะกรรมการ จะให้ เบอร์หนึ่งชนะ แต่ถ้าผมเป็น PD ผมไม่เอาผมจะเอาเบอร์สองชนะ แต่สัญญาเขาบอกเอาตามผมนะเอาตาม PD นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีเงินเราก็ซื้อลิขสิทธิ์แม่งไม่กี่ตังค์หรอก หลักหมื่นนะไม่ถึงหลักแสนหรอกจัดประกวด ก็หลักแสนน่ะแล้วเราก็เอาคนของเราเอาเด็กในบ้านเราเอาลูกคนใช้ บ้านเราก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่ มันสูง168ขึ้นไป สวยไม่สวยไม่เป็นไร แล้วเราก็ต้องการจะทำให้เขามีประสบการณ์ ก็จัดประกวด สนุกสนานแล้วก็ให้เด็กของเราได้ที่หนึ่ง ได้ที่หนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็ได้เป็นตัวแทนประจำจังหวัดไปประกวดเวทีใหญ่ เข้าไปประกวดเวทีใหญ่สิ่งที่ได้ก็คือได้ไปเข้าคอร์สอบรม นะคอร์สแบบระดับจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์เลยแต่เราไม่รู้เขาเอาใครแล้วก็ระดับนั้นเลยแหละอบรมบุคลิกภาพอบรมการเดินการพูดแค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วตกรอบก็คุ้มแล้ว ถ้าจะเอางั้นก็โอเค โอเค แต่มันไม่ควรที่จะไปแค่ระดับนั้นและพิมรี่พายก็ไม่ควรจะไปยุ่งกับมิสยูนิเวิร์ส คุณไม่ควรจะไปมีปัญหากับคุณณวัฒน์ ณวัฒน์เขาไม่ว่าอะไรคุณหรอก แต่ทำไมวะ พิมรี่พายจัดแม่งเองเลยดีกว่าเปล่าวะ แบบผมเนี่ย ผมจัดเองเลยผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ พิษณุโลกซูเปอร์โมเดลของผมเองอะ พิมรี่พายก็จัดไปเลย พิมรี่พาย ยูนิเวิร์สแกรนด์ไทยแลนด์ ประกวดเลยให้เงินรางวัลเป็นล้านเป็นแสนประกวดแม่งอย่างนั้นน่ะสนุกสนุกแล้วก็เอานางงามทั้งหลายเนี่ยมาเป็น PR ให้กับบริษัทพิมรี่พาย ก็ได้ ไม่มีอะไรยากเย็นหรอกมีเงินสักอย่างเป็นเจ้าของค่ายเพลงก็เป็นมาแล้วเป็นศิลปินก็เป็นมาแล้ว เจ๊งไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะก็อย่างนี้จะดีกว่าก็เสียดาย ทรายมาดามฟินก็ไม่เป็นไรเขาเป็นเจ้าของก็เป็นไปก็ดีครับในจังหวัดพิษณุโลกก็ได้มี2เวที ระหว่างมีทีมิสยูนิเวิร์ส จังหวัดพิษณุโลกกับมิสแกรนด์จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็จะมีมิสซูเปอร์โมเดลพิษณุโลกซูเปอร์โมเดลของผมด้วยผมไม่ต้องไปซื้อลิขสิทธิ์ใส่ของผมจัดของผมขึ้นมาเอง นะเดี๋ยวก็จะเริ่มจัดปีนี้ ถ้าพร้อมก็จะจัดถ้าไม่พร้อมก็ไม่จัดก็เท่านั้นเอง นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมเป็นหน้าที่นำเสนอ นะครับในแง่มุมของผมเอง อันนี้คือ แก้วกาแฟนะครับ แก้วกาแฟธรรมดา แต่เอามาบรรจง ทำให้เป็น กระถางต้นไม้ครับมาเจาะรูทั้งตูด แล้วก็ เรียงร้อย จนสวยงามขนาดนี้ เอาไว้ใส่ต้นแคนตัสครับ ราคา190 บาทครับ3ใบ490 บาทค่าส่งฟรี ถ้าจะสนับสนุนผมสนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลครับตอนนี้ต้องการเงินไปสู้คดี2คดีที่ศาลอาญาธนของคุณวสินทร์แล้วก็ศาลสมุทรปราการของคุณอัจฉริยะนะครับก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบ add ไลน์มาคุยกันครับ ID ไลน์ ก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบเช่นกันหรือจะ inbox มาคุยกันใน Facebook ดร.กฤษพลเดชพิสัยวันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามจนจบขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ สวัสดีครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับได้